โจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ม.ต้นปีหกเจ็ด ข้อ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า กำหนดให้โรงเรียน เก้า แห่งในอำเภอแห่งหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งด้วยพิกัดฉากดังรูปนี้นะครับ ตรงนี้นะนี่คือตำแหน่งที่ตั้งของโรงเรียนนะครับ โรงเรียนกี่แห่งครับ เก้า แห่งนะครับ ซึ่งบอกจำนวนนักเรียนของโรงเรียนในแต่ละโรงมาด้วยนะครับ แบบนี้นะ เขาต้องการทำอะไรเนี่ย จัดงานกีฬาสีร่วมกันนะครับ จัดงานร่วมกันนะตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งโดยมีเงื่อนไขว่าอะไรครับ ผลรวมของระยะทางที่นักเรียนทุกคนเดินทางจากโรงเรียนของตัวเอง มายังตำแหน่งที่จัดงานต้องน้อยที่สุด โรงเรียนแต่ละโรงนะครับก็สถานจัดงานที่คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆตรงกลางนะน่าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าเราจะหาได้ยังไงอ่ะ อันดับแรกเราลองเขียนพิกัดที่เขาให้มาลงไปก่อนนะครับอย่างเช่นพิกัด A เนี่ย A อยู่ที่อะไรครับ x มีค่าเป็นหนึ่ง y เป็นสี่นะครับน้องก็เขียนไปว่า x เป็นหนึ่ง y เป็นสี่เนาะ b ล่ะ b อยู่ที่พิกัดอะไรครับ b อยู่ที่ x เป็นสาม y เป็นหกนะครับ c อยู่ที่สองเก้านะครับ อ่ะ d อยู่ที่เท่าไหร่ครับ d อยู่ที่ห้าแปดนะ e อยู่ที่ หกหกนะครับหกหก f ก็คือ เจ็ดสี่นะ G ก็อยู่ที่เจ็ดแปดนะครับ H ก็อยู่ที่สองหนึ่งนะ สองหนึ่ง I ล่ะ I อยู่ที่ห้าสองนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็รู้พิกัดในส่วนของ x กับ y ตั้งแต่พิกัด A จนถึง I แล้ว ตอนนี้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้ว เราจะจัดงานตรงไหนดีที่แบบให้นักเรียนนักเรียนมาได้ใกล้ที่สุดนะครับ เราต้องไปดูจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับจำนวนนักเรียนรวมมี สามพัน คนนะ ถ้าเราต้องการหาระยะทางที่น้อยที่สุดเราต้องดูว่าคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือคนที่เท่าไหร่นะครับก็ น้องลองดูว่ามี สามพัน คนเนาะ คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับเอาง่ายๆแล้วกันนะเอาหารสองแล้วกันนะครับ หารสองก็จะได้ว่าคนที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณนะครับ คนที่ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะโอเคนะครับ ก็ ข้อนี้ใช้เรื่องของ น้ำหนักแล้วก็ความถี่สะสมเข้ามาช่วยนะครับ เราลองดูในส่วนของพิกัด x กันก่อนนะครับ ลองดูว่าถ้าใกล้ x เนี่ย เราจะได้เป็นพิกัดตัวไหนนะครับอ่ะใกล้ x ก็เดี๋ยวลองเขียนไปก่อนว่าโรงเรียนนะครับ ค่า x น้องลองเรียงเรียงค่า x จากน้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะครับ ค่า x ที่น้อยที่สุดก็คือเลข หนึ่งเนาะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวพี่จะเขียนพิกัด a ลงไปก่อนนะครับ a นะ a a อ่ะตรงนี้ a นะครับ แล้วก็ ลองลงมาก็เป็นเลขสองเนาะก็ c แล้วกันนะ a c แล้วก็มี h ด้วยนะครับ h ตรงนี้ x อ่ะเดี๋ยวเขียนค่า x นะครับ x เป็นหนึ่ง x เป็นสอง x เป็นสองนะครับ แล้วก็ b ล่ะตัว b x เป็นสามนะครับอ่ะลองเรียงไปนะครับ ตัวไหนอีก ตัว i แล้วกันนะครับ i เนี่ย x มันเป็นห้าเนาะแล้วก็ d นะครับ d x เป็นห้าเอ่อ e นะครับ x เป็นหก f นะครับ x เป็นเจ็ดแล้วก็ g นะครับ x เป็นเจ็ดอ่ะเรียงเรียบร้อยแล้วค่า x จากน้อยไปหามากนะ หลังจากนั้นนะครับ เราลองดูว่าแล้วจำนวนคนล่ะ จำนวนคนในส่วนของโรงเรียน A นะครับ โรงเรียนพิกัด A จำนวนคนเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลอง ตีตารางขึ้นมานะครับ ตรงนี้จำนวนคนนะ จำนวนคนโรงเรียน A เป็นสามร้อยนะ น้องก็เขียนสามร้อยลงไปนะ แล้วก็ ของ C ล่ะห้าร้อยสองนะครับ H เป็นสามร้อยเก้าสิบสาม B เป็นสองร้อยสิบเจ็ดนะ แล้วก็ I เนี่ยเป็น สี่เก้าสาม D เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก E เป็นสามสามห้านะครับ F เป็นสองแปดเจ็ดแล้วก็ G เป็นสองเก้าเจ็ดนะอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าความถี่สะสมจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราต้องหาให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อย อัพนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสามร้อยนะครับ เอาสามร้อยบวกกับห้าร้อยสองนะ นี่คือวิธีการหาความถี่สะสมนะ ก็บวกกันได้แปดร้อยสอง เอาแปดร้อยสองไปบวกกับสามเก้าสาม ตอนนี้ยังไม่เจอ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ เอาบวกไปได้เป็นหนึ่งหนึ่งเก้าห้านะ เอาหนึ่งหนึ่งเก้าห้าไปบวกกับสองหนึ่งเจ็ดได้ออกมาเป็น หนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับ เอาหนึ่งสี่หนึ่งสองไปบวกกับ สี่เก้าสาม เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เจอ หนึ่งพันห้าร้อย พี่คิดว่าเดี๋ยวได้แล้วนะครับ ก็หนึ่งสี่หนึ่งสองไปบวกกับ สี่เก้าสามได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้า โอเค ตรงนี้แหละนะครับ ได้ละ แต่ว่าคนที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับ ช่วง i นะครับ ก็ น้องก็จะได้เลยว่า x ของเราได้เป็นเท่าไหร่ครับ ห้านะครับ x ได้ห้านะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูตัว y บ้างอะลองดูว่า คนที่อยู่ใกล้ y อยู่ตรงไหนนะครับ คือคนที่เท่าไหร่ คนที่อยู่ใกล้ y ก็ ตรงนี้เขียนไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราดู y นะ น้องต้องทำการเรียงนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เรียงจากน้อยไปหามากก็ ตัวค่า y ที่น้อยที่สุดคือเท่าไหร่ ค่า y ค่า y ที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งเนาะอ่าหนึ่งนะครับ หนึ่งอยู่ในส่วนของพิกัด h ก็ h y เป็นหนึ่ง อ่ะแล้วก็ลองหาดูว่าใช้อะไรต่อดีครับ y เป็น สองนะครับ y เป็นสองก็ i นะ i เนี่ยมี y เป็นสอง a ด้วยอ่ะ a มี y เป็นสี่ f มี y เป็น สี่ b นะครับ b มี y เป็นหก e ล่ะ e มี y เป็น หกนะครับแล้วก็ d มี y เป็นแปดนะแล้วก็ g เป็นแปด c เป็นเก้าโอเคเรียงเรียบร้อย จากน้อยไปหามากในส่วนของค่า y นะ แล้วก็เอาจำนวนคนเอามาเขียนลงไปนะครับ h ก็มีอยู่เท่าไหร่ครับ h h สามเก้าสามนะครับ ต่อไปอะไรครับตัว i เนาะ i ก็สี่เก้าสาม a ก็สามร้อย f สองแปดเจ็ด b ล่ะ b เป็นสองหนึ่งเจ็ดนะครับ e เป็นสามสามห้าเนาะ d เป็นหนึ่งเจ็ดหกนะครับแล้วก็ g สองเก้าเจ็ด c เป็น ห้าร้อยสอง โอเคเดี๋ยวเราลองดูว่าความถี่สะสมเป็นเท่าไหร่นะครับอลองเขียนกันดูนะตรงนี้ก็สามเก้าสาม เอาสามเก้าสามไปบวกกับ สี่เก้าสามนะครับสามเก้าสามบวกกับ สี่เก้าสามเป็นเท่าไหร่ ก็บวกกันได้ หก แปดหนึ่ง แปดนะอ่ะแปดแปดหกนะครับ น้องก็แปดแปดหกเนี่ยไปบวกกับสามร้อยได้เท่าไหร่ครับ แปดแปดหกบวกสามร้อยได้เป็น หนึ่งหนึ่ง แปดหกนะครับ เอาหนึ่งหนึ่งแปดหกไปบวกกับสองแปดเจ็ดต่อนะครับ ได้เป็น หนึ่งสี่เจ็ดสามโอเคใกล้ครับใกล้เคียงละ ก็เอา หนึ่งสี่เจ็ดสามไปบวกกับสองหนึ่งเจ็ดนะครับ ได้ออกมาเป็น หนึ่งหกเก้าศูนย์โอเคแสดงว่าเราได้แล้วว่า ค่า y ของเราคือหกนะครับอันนี้คือใกล้สุดแล้ว x คือห้า y คือหก อ่ะมาดูกันนะครับ x คือห้า y คือหก น้องก็ เขียนกำกับไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ x คือห้า y คือหกนะ ทีนี้โจทย์เขาต้องการอะไรเขาบอกว่าให้หา สอง x บวก สาม y เราหา x กับ y มาได้แล้วก็ง่ายแล้วนะครับก็เอาสองไปยังไงครับ ลองเขียนดูครับตรงนี้ก็เอาดังนั้น สอง x บวก สาม y เท่ากับอะไรครับสอง คูณห้าบวกสามคูณหกเนาะ ได้ออกมาเป็นสิบบวกเลยครับ สิบแปดนั่นคือ ยี่สิบแปดนะครับอ่าข้อนี้ก็ตอบยี่สิบแปดนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อยี่สิบห้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ